เลยแล้วกันนะ เฮ้ยสายโลสเน็กแมนเรียบร้อยครับผมเมอร์เจสมาแล้วเนี่ย เรียบร้อยสายหมัดมาเรียบร้อยสเน็กแมนดึงธงครับผมเป็นโอ้โหนี่เรียบร้อยครับผมห้าดาวเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับผม JM adi มาแล้วครับผมในที่สุดตัวที่ทุกคนรอคอยมันก็เข้าเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นชิริวแห่งสายฝนแล้วก็ อีซัสเมอร์เจสนั่นเองนะครับผมนะ ชิริวก็เป็นสายหมัดสีเขียวนะเมอร์เจสก็เป็นสายโล่สีแดงนะครับผมทั้งสองตัวก็เป็นตัวใหม่ฮะเป็น legend นะครับผมการันตีหนึ่งตัวอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบเพชรนะครับผมมาเราจะเปิดให้ถึงการันตีเลยนะครับผมมาดูซิว่าเราจะได้สักกี่ตัวนะครับได้กี่เลเวลกันนะฮะไปฮะไปกันเลยครับผมคนใดที่สนใจ ไอ ดี ดองเพชรสวยๆแบบนี้ก็สามารถทักไปหาพี่รัฐพลได้เลยนะครับผมมีทั้ง Android และ iOS ราคาถูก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 โคตรถูกเลยนะฮะอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง JM adi ด้วยนะครับผม step แรกนะฮะธงดำครับผมเฮ้ยผมลืมไปเปิดให้เราเห็นธงว่ะมันน่าจะลุ้นมากกว่าไอ้นี่นะฮะเดี๋ยวผมไปเปิดให้มันโชว์ธงก่อนนะฮะไปครับมาตัวแรกเป็นสายหมัดครับชิริวเลยไหมโอ้โหเป็นมิสเตอร์ทูบอลเคลฮะโอ้โหหมัดกระเทยก็มาฮะมาครับมาไหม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 ฮะโอ้โหได้อาลองมาอีกตัวครับผมมาทำแปะอะไรฮะโอ้โห step แรกครับผมก็ถือว่าโอเคนะมีสีดาวให้สองตัวนะฮะเดี๋ยวเรามาเปิดเป็นแบบให้มันโชว์ธงดีกว่านะเออนี่เปิดฮะมาดูสิเอามันจะเกลือกว่ากันไหมนะฮะไปครับผมโทรศัพท์เริ่มร้อนแล้วเนี่ยไปขอแค่เจ็ดร้อยห้าสิบเพชรไปฮะเพื่อนไปห้าสิบเพชรได้สามสิบแต้มครับผมมาฮะเฮ้ยเฮ้ยกล่องแดงมาคนเดียววะเฮ้ยเฮ้ยธงแดงครับผมแต่เป็นสิบสี่ จี อาร์ ปูขาวเปียแว่เลยธงดำหมดเลยข้ามแล้วกันนะครับผมสรุปไม่มีอะไรเลยนะครับผมโอ้โหหรือว่าเปิดแบบโชว์ธงแล้วมันจะออกยากว่ะเออมามาเนาะมาลองกันหน่อยฮะไปไปกันต่อครับเฮ้ยจินเบมาสามคนกล่องไม่แดงครับผมโอ้โหเสียดายฮะธงแดงครับเป็นยี่สิบเจ็ด ที อาร์ ครับผมภูทองมาสักตัวไหมฮะธงแดงมาหนึ่งครับธงแดงมาหนึ่งระหว่างนั้นมีธงเปลี่ยนสีไหมเอ่ยมามาดูกันครับผมโอ้โหเป็นสายวิ่งครับผมโอ้โหไม่ใช่หน้าตู้นะเบลามี่นั่นเองนะครับผมนะก็อย่างที่รู้ๆกันครับผมตัวเมอร์เจสนั้นมาดักซาโบหนักๆเลยนะผมนะสถานะไฟซาโบนี่ใช้งานไม่ได้ถ้าเมอถ้าโดนเมอร์เจสแค่นิดเดียวนะเออโบก็ดึงธงไม่สนศัตรูไม่ได้นะครับส่วนชิริวนี่ก็มีตัว instant kill นะฮะ skill เดียวแตกเหมือนกันนะครับแต่กว่าจะเก็บเกียรติได้ก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับต้องอาศัย skill หนึ่งแล้วก็การ dodge ล่องหนนั่นเองนะต้องล่องเห็นล่องหนและโจมตีศัตรูครับผมธงแดงมาหนึ่งฮะเฮ้ยระหว่างทางมีหนึ่งตัวสายโล่เป็นโอ้ยได้คุณปู่กันโฟฮะ มา อีมาไหมเป็นตัวอะไรฮะ เป็นสายวิ่งอีกแล้วโอ้โห เฮ้ยได้โบอา โบอาแฮนค็อกอะไรตัวทำเหรียญแล้วนะฮะไอดีนี้มีตัวทำเหรียญน่าจะสองตัวแล้วนะโบอานะ เป็นโบอาชุดว่ายน้ำแล้วก็โบอาวิ่งแดงนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะมาแจกไอดีเหมือนกันนะครับผมในคลิปนี้เลยนะฮะ ใครใส่ได้ก็ใส่เอาเลยแล้วกันนะครับผมแจกแบบง่ายๆไปเลยแล้วกันนะฮะ เป็นบันได ไอ ดี นะฮะส่วนรหัสผมน่าจะปิดไว้นะ ให้ไปเราเองตัวเลขตัวสุดท้ายนะฮะ ไปครับผม เฮ้ยกล่องยังไม่แดงว่ะเออ ธงดำซะด้วยฮะ ภูขาวแพ้แว่เลยข้ามครับผม เฮ้ยสายวิ่งอีกแล้วโอ้โหนี่มันเป็นตู้สายโลกกับสายมาด โอ้โหนามิ อืมฮึ อะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวลอง เราลองปิดตัวที่มันโชว์ธงขึ้นดีกว่านะ ผมว่ามันไม่โชว์ธงให้เราดูมันน่าจะดวงดีมากกว่านะฮะ ไปฮะ เปิดให้มันโชว์ธงไม่ไม่ work นะเนี่ยเฮ้ยหรือจะ work มันก็ยังไม่ work เหมือนเดิมนะฮะธงทองสามสอง จี อาร์ ไม่มีกล่องสมบัติ ภูแดงฮะ <coughs> ธงแดงมาก่อนเพื่อนเลยเป็นสายมัด ชิริวมาไหมเป็นโอ้โห ลูฟี่สามสิบล้านนะ โอ้โห บ้าบอฮะ บ้าบอมะละกอสุกครับผมข้ามไปเลยแล้วกันนะ โอ้โหว่ะ เออ มาเดี๋ยวเราไปไอ้ไม่ต้องให้มันโชว์เป็นธงมาแล้วกันนะฮะมาดูซิว่ามันจะดวงดีไหมจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวกันหรอกนะครับ แค่อยากลองดูเฉยๆนะปิดแล้วกันครับไปฮะ ไปกันต่อครับ
ต่อครับ
มา รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะหมดไปแล้วตอนนี้ประมาณสามร้อยเพชรนะฮะ
อ่าสามร้อยเพชร
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห บ้าบอหลอกให้ดีใจครับผมมา ภูแดงครับ จะบอกนะว่าการันตี เฮ้ยไม่มีโชว์ธงครับรุ่นนี้เรามาลุ้นกันนะฮะ มาลุ้นกันฮะมีไหมเอ่ยมีไหมฮะ มีไหมฮะถ้ามอนโชว์ธงขึ้นมาผมกดข้ามไปแล้วตอนนี้ มีไหมโอ้โหไม่มีอะไรเลยนะครับผมไปฮะ เครื่องเริ่มร้อนแล้วนะครับผมนะ ไปกันต่อครับผม มาคนเดียวฮะกล่องสมบัติ ธงแดงฮะข้ามเลยแล้วกันนะเฮ้ยไซโลสเน็กแมนเรียบร้อยครับผมเมอร์เจสมาแล้วหนึ่งครับผมโอ้โห สุดจัดครับผมโอ้หมดไปประมาณ สี่ร้อยเพชรนะออกมาหนึ่งตัวเป็นสายโลอีกตัวฮะ เป็น ใครวะ เป็นควีนโล่แดงนั่นเองนะครับผม มีอีกตัวไหมล่ะ โอ้โหอ่าเรียบร้อยผมจบไปแล้วหนึ่งตัวครับผม หมดไปทั้งหมดสี่ร้อยเพชรนะฮะได้เมอร์เจสมาหนึ่งฮะเหลือชิริวฮะ ชิริวฮะชิริวมาฮะ เฮ้ยจินเบมา กล่องไม่แดงอีกแล้วฮะ โอ้โหธงดำครับ โอ้ข้ามเลยฮะไม่มีอะไรโอ้ไม่มีอะไรจริงๆฮะ โอ้เกลือจัดๆเลยนะครับผมไปฮะ ปรับกาชามาใหม่ช่วงนี้นะฮะ ก็เกลือเหมือนเดิมนะครับ ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดถูกใจกด subscribe ด้วยนะโอ้โหมาสามคนไม่มีกล่องสมบัติ บาบอฮะธงแดงสามสอง จี อาร์ ครับ ภูแดงว่ะมีลุ้นแล้วกันนะมาลุ้นกันหน่อยครับ มีไหมฮะ สักตัวไหมเป็นสายหมัดครับผมชิริวมาเลย เป็นโอ้โหฟานเดเคนนะ บ้าบอฮะ ไปครับผม เออมามีสักตัวไหมครับ มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยมีไหมโอ้ไม่มีแล้วนะ มาตัวเดียวนะครับ ไปฮะไปกันต่อครับผม ไป มาสามคนไม่มีสมบัติอีกแล้วโอ้โหบ้าโบ เป็นธงทองครับผม แต่ไม่มีฟองนะมันกระเทินมากเลยนะ ข้ามแล้วกันฮะ เออก็ไม่มีอะไรจริงๆด้วยวะ เฮ้ย ไปกันต่อครับไปฮะ โอ้โหมันจะเกลือขนาดนั้นเลยเหรอพี่ มาสามคนฮะ กล่องแดงเรียบร้อย โอ้โหธงทองครับผม สามสอง จี อาร์ ครับ แล้วก็ภูทองครับผมเรียบร้อยมาหนึ่งตัวฮะมาลุ้นกันครับผมจะเป็นตัวอะไรนะฮะ โอ้โห เป็นสายหมัดครับผม เป็นโอ้โหรอบุกถล่มโอนิงะชิมะอะไรเนี่ย โอ้โห มาครับเป็นสายหมัด เป็น โอ้โหซันจิ ไอ้บ้ามามาเฮ้ยมันต้องมีดิ มันต้องมีดิ มันต้องมีดิครับ มันต้องมีดิครับ เรียบร้อยสายหมัดมาเรียบร้อยสเน็กแมนดึงธงครับผมเป็นโอ้โหชิริวแห่งสายฝนครับผม เรียบร้อยเราได้มาแล้วครับผมสองตัวเลยนะฮะ เยี่ยมฮะเออผลล่องหนชิริวนั่นเองนะฮะตัวใหม่นะ เราได้มาแล้วนะผมทั้งสองตัวเลยหมดไปประมาณหกร้อยเพชรนะครับผมเกือบการันตีเลยนะโอ้โหฮะ โอ้ปรับกาชามาใหม่ดวงหายเลยฮะ ไปครับผมใครที่จะสุ่มก็ดูคลิปนี้ได้นะครับผมนะ จริงๆมันก็ออกออกไม่ยากหรอกนะมันถือว่าออกง่ายนะ เฮ้ยกล่องแดงอีกแล้ว โอ้โห ทองทองครับผม เออสามสองจีอาร์ฮะโอ้ยภูทองครับผมเรียบร้อยมาอีกหนึ่งฮะ คอยดูมันจะเป็นตัวอะไรนะฮะ ขอเป็นชิริวแล้วกันนะครับผมเป็นสายหมัดเรียบร้อยผมผมพรปากฮะ ชิริวมาอีกหนึ่งตัวนะครับขออีกตัวนี่พี่ มา ขออีกตัวครับ ขออีกตัวได้ไหมพี่มาขออีกหนึ่งฮะ
สุ่มอย่างเมามัน
เรียบร้อยโอ้โหสเน็กแมนมาอีกหนึ่งธงทองสายหมัดชิริวอีกแล้วครับผมชิริวห้าดาวเรียบร้อย <laughs> โคตรคุ้มมาบอกเลยโอ้โห บอกแล้วดวงยังมีครับผม เรียบร้อยชิริวห้าดาวฮะโอ้โห ไม่ใช่ตัวนี้ดิ นี่เรียบร้อยครับผมห้าดาวเป็นที่เรียบร้อยครับผมก่อนการันตีด้วยนะโอ้โหทำได้ไงวะ ไปครับผม
ลูกน้องยังออกง่ายขนาดนี้กัปตันจะขนาดไหน
ไปกันต่อครับ <laughs> มาฮะ สามตัวกล่องแดงอีกแล้วโอ้โห โอ้โห ทองทองว่ะเอ้ยสามสอง ที อาร์ อีกแล้วท่านเอ้ยโอ้โห หูดำเฉยอะไรวะ โอ้ มันคิดตัวกันแล้วกาชาอันนี้ ขอเมอร์เจสสักตัวไป เมอร์เจสสักตัวไป เป็นสายวิ่งอีกแล้วนะฮะ เป็นโอ้โหยูฮานคอนครับผม อือหือ มาฮะ โอ้โหได้อีวานคอนโอ้โหกล่องแดงทองทองอะไรล่ะนั่น มาห้าสิบเพชรสุดท้ายนะครับผม ห้าสิบเพชรสุดท้ายมาดูซิว่า เราจะได้ สักตัวไหม ไปครับผมส่งท้ายห้าสิบเพชรสุดท้ายกันครับ จินเบมา กล่องแดงโอ้โห เฮ้ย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 ธงดำมา โอ้ไม่นะสามสอง จี อาร์ ครับผม ผู้แดงนะ เออมาลุ้นกันหน่อยครับ มาฮะเฮ้ยเป็นสายโล่ครับผม เมอร์เจสไหมใครวะ เฮ้ยได้ยงจิเฉย โอ้มาได้ไงนี่พี่
อะไร
รีเจนรอบล่าสุดก็ยังมีนาในตู้นี้อ่ะไอตัวสีเขียวอ่ะ
ใช่
ยงจิอ่ะ
โอ้
เออ มาตู้นี้เฉยอ่ะ น่าจะไม่มีแล้วมั้งน่าจะได้แค่ตัวนั้นตัวเดียว หมดละ ก็จบไปครับผมถึงการันตีเรียบร้อยนะฮะได้ยงจิมาด้วยเฉยเลยนะถือว่าคุ้มเลยนะ เออเดี๋ยวเราไปแลกกันนะครับมาดูซิว่าเอา กดผิด มาดูซิว่าตรงที่แลกของมันจะแลกได้ไหมสี่ร้อยห้าสิบเศษ สี่ร้อยห้าสิบแต้มนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะเหมือน อี เอ็กซ์ หรือเปล่าอ๋อมันแลกได้นะเอาไม่ได้ดิมีตัวละครแล้วแลกไม่ได้โห ไม่คุ้มเลยอ่ะ ถ้างั้นก็ต้องแลกเมอร์เจส เมอร์เจสอะได้แค่สองร้อยแต่ใช้สี่ร้อยแต้ม ใช้ตั้งสี่ร้อยแต้ม แทนที่ว่าจะได้สี่ร้อยแล้วมันจะแลกได้เป็นห้าดาว อืมมันก็แลกได้ตัวเดียวเหมือนเดิมเนาะโอเคก็ถูกแล้วนะ โอเคผมไม่แลกนะครับผมแล้วให้ คนที่ได้ ไอ ดี เขาไปแลกเอานะครับผมก็จบไปสำหรับคลิปนี้นะผมก็จะสุ่มแค่นี้พอถึงการันตีพอนะผมได้ชิริวห้าดาวแล้วก็ได้เมอร์เจสมาหนึ่งตัวนะครับผมถือว่า ออก ได้ดีเลยนะไม่เกลือนะ แนะนำแนะนำแนะนำลองสุ่มดูถ้ามีเพชรสักสองสามร้อยนะฮะ เออแต่ถ้ามันเกลือก็อย่ามาโทษผมแล้วกันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผมน่าจะ อาจจะไม่ทำรีวิวนะเพราะ ไอ ดี ผมไม่ได้เปิดนะครับ ไอ ดี นี้ผมก็จะแจกเลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเรามาสุ่มตู้หน้าดีกว่าหรือถ้าผมเปิดได้ ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับผมแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ